เนี่ยน้ำตาล
เห็นแม่งตกใจแม่งขวิดใส่อย่างเงี้ย หาเติม
แม่งเอ้ยกูก็ไม่มีเลนส์จะใช้
ถ้า300ยิ่งถูก
มีปัญญาได้แค่เนี้ย คนดิคน
อืม
<laughs>
ใช่พี่มันชินแล้วไงก็เนี่ยคือความ
เปียกเป็นหยดเลยแหละน้ำอ่ะ ไหลลงมาหยดหยดใส่คอเลย
ต้องเป็นละอองอะพี่
นี่มันมาจากหัวผมมันจากมาจากข้างบน
นี่ไงนี่ไงหยดน้ำย้อย
มันหยดใส่หัวผมด้วย
นี่ไง
ทะลึ่งเลยนะ ทำน้ำหยดใส่หัวผม
โอ้
วิ่งวิ่งวิ่งเราวิ่ง มาด้วยกันผมทำหยุดใส่กันคนเดียว
สร้างนิสัยเสียให้สัตว์
แป๊บนึง
ไอ้แคร์ ที่กลับไปได้ถ้าไม่มีลูกกวางเนี่ยผมโดนนะ เนี่ยผมก็ว่ามาไม่ถึงแน่นอนคุณเนี่ย
เพราะว่าเขาเคยมาแล้วใช่ไหม
เขาเคยมาแล้ว
เขารู้
ตัวนี้มันอยู่ประจำอยู่ใช่ไหม
มันต้องหาตัวเดิมให้ได้นะมันมาหาหรือเปล่าตัวที่เขาเคยเห็นเดี๋ยวเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
พอก่อนแม่งโยนแอปเปิลไว้ให้กินไอ้เหี้ยแป๊บเดียวแม่งแดกหมดเรียบเลย2 โล แม่งแดกชุยเลย
กินกวางอยู่เฮ้ย
เขาบอกว่าเจอซากให้พิสูจน์เถอะที่ใส่ใหม่ๆเขาบอกฝัง ทีนี้ก่อนฝังอ่ะ เอามาแล้ว
เขาก็เลาะ
จะเอากี่โลกี่โลก็ว่าไป
น้ำหมดยัง
ยัง
แต่แก้วไม่มี มีแก้วปะ
มีพี่อยู่ในเนี้ยมีแก้วมีใบเออ
อันนี้เหรอ
แก้วเลดเล็กๆมีอีกใบแก้วใบน้อยๆแก้วกาแฟ
เบ็ดตัวนี้มันเบ็ดมันน้อยกว่าของน้าไง
เนี่ยผมจะซื้อตัวนี้ใช้อยู่เนี่ยเพราะเครื่องใหญ่เดี๋ยวผมก็จะให้พ่อผมไปเสร็จแล้วทำไปทำมาพ่อผมไปใช้แล้วปวดหัว เขางง
เอา ถ่ายทีเดียว เอา อะไรของมึงเนี่ย
เห็นไหม
จะถ่ายไปไหน
เห็นไหม มันรู้มันจะกินเล แล้วเดี๋ยวเมื่อกินทั้งถุง มันคิดอะไรกันอยู่วะ
ด่าคน
ปิดฝาเก็บเลย
น้าด่า
ได้แล้วพี่ พูดไปของไทยเบี้ยแม่งคนไทย
มันก็เจ๋ง
น่าเบื่อ
ถ่ายแล้วมันจะเก็บไว้ไหนอะ ไม่มี เอ้า เมื่อกี้ถ่ายอยู่แล้วมันไปไหน
ที่ของมันมันไม่สน
กูก็ไม่รู้จะถ่ายอยู่แล้วมันไปเก็บไหน เออดูธนาสองสัตว์ ใหญ่สองสัตว์ แล้วมันซูมยังไงวะ ซูม โง่ซูมอย่างนี้นี่เอง
เออ ใช่
โอ้โหกูก็โง่
สองจาง
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอด้วยอันแน่ อันตรายเว้ย อันตราย